กลุ่มมวยหูฟรี ภาพบรรยากาศสดๆ ทุกคู่ทุกสนาม ถ่ายทอดสดทุกรายการฟรี ตั้งแต่ยกแรกยันยกสุดท้าย รับรู้ข่าวสารวงการมวยทุกอย่างได้ที่ ติดสังเวียนเท่านั้น
วันนี้นี่เป็นมวยมันสนั่นเมืองพอหลักบุญนะครับเพชรยินดีร่วมกับพี่วุฒิพอหลักบุญคุณณัฐวุฒิสมใสครับมวยมันสนั่นเมืองพอหลักบุญอังคารที่ 25 พฤศจิกายน 2568 นะครับติดสังเวียนกับเอกชุมพรก็แจ้งประมาณนี้คร่าวๆนะครับยิงสดจากเวทีมวยนานาชาติรังสิตเหมือนเดิมเริ่มคู่แรก 6 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับแล้วก็คู่ขนานกับแอปพลิเคชัน พลายทีวีครับ 10 คู่ยิงตรงแบบนี้นะครับสิงห์น้อย 54 เพลิงพยัคฆ์ 19 เจอคู่ปรับเก่าโอ้โหวันนั้นคนละนับแลกเดือดกันมาเสมอฤทธิเดชดีเซลเล็ก 11-8 เจ้าพายุ 7-4 เสมอลูกรักนะครับแล้วก็เด่นเมืองลาว 5-4 ยอดริมมูล 2-1 เลยนะ นึบนะครับรายนี้ครับยอดพอเงินต่อรองครับแล้วก็มรกตดำ 19 ผมมองไปที่คู่ที่ 2 ของรายการนะครับ คู่ที่ 2 นี่เป็นเพลิงพยัคฆ์พยัคฆ์ภูหลวงหรือว่า 115.7 ขาด 0.3 ชกพิกัด 116 ปอนด์นะครับคนจังหวัดเลยครับซ้อมอยู่พยัคฆ์ภูหลวงที่จังหวัดเลยครับก็เพลิงพยัคฆ์เองคู่นี้ซ้ายกับซ้ายนี่ประเภทซ้ายครบเครื่อง หมัดซ้ายจิ้มดี หมัดจะจิ้มดีหมัดต่อยอันตรายนะครับเพลิงพยัคฆ์นอกได้ใน มีแพ้เพชรวุฒิชัยกวุฒิชัยนะครับพิชนะคะแนนศักดิ์ประมวลหจก.กุ๊บกุ๊บสุทธินะครับก็อย่างที่เรียนไปว่าวันนั้นคนละนับ จิ้มหมัดได้นับเขาก่อนแล้วตัวเองมาโดนก้านคอคืนแต่ว่าปลายๆครับขยันออกขยันทำกว่านะครับก็เบียด เส้นยาแดงผ่าแปดเข้าป้ายมาแล้วครั้งสุดท้ายมีชนะน็อกยกแรกฉลามเพชรศิษย์หลวงพี่น้ำฝนดักแทงหรือเปล่า น่าจะต่อยมาแล้วดักแทง นะครับน่าจะจังหวะนี้แหละถ้าผมจำไม่ผิดนะครับส่วนน้ำเงินดาวอุดรเล็กหจก.กุ๊บกุ๊บสุทธิทีแรกก็คิดอยู่ว่าแหมใครสักที ก็คือศักดิ์ประมวลหจก.กุ๊บกุ๊บสุทธินี่แหละครับคนเดียวกันครับ 116.4 ลด 0.4 คนบุรีรัมย์ซ้อมศิษย์จ่าโอ๊ตที่บุรีรัมย์นะครับ18 ปีน้ำหนักปล่อย57ชกมาประมาณ60 ครั้งซ้ายเหมือนกันครับประเภทซ้ายฝีมือ ซ้ายฝีมือ3ยกไปก่อนแต่บางทีโดนในก็ไม่ค่อยดีมีจักรจี้เหมือนกันนะครับมีชนะพรหมลิขิตว่าลมร้อนบอลมหาชัยครับพลิกแพ้คะแนนพลอยมงคลจอมเมืองศรีครั้งสุดท้ายพลิกแพ้เพลิงพยัคฆ์คนนี้แหละ7 เดือน 10 68 ที่รังสิตวันนั้นอย่างที่เรียนไปว่าได้กันคนละนับนะครับเพลิงพยัคฆ์ หลังจากพลิกชนะดาวอุดรเล็กหรือว่าศักดิ์ประมวลมาแล้ว ได้ชกไปแล้วอีกหนึ่งไฟต์ด้วยการชนะน็อกยกแรกฉลามเพชรขณะที่ดาวอุดรเล็กหรือว่าศักดิ์ประมวลเนี่ยหลังจากพลิกแพ้เพลิงพยัคฆ์ยังไม่ได้ชกกับใครเลย ดูว่าสภาพร่างกายเพลิงพยัคฆ์เขาจะต่อเนื่องกว่านะครับแล้วข้างหลังโชว์สวยด้วย เคยชนะมาวันนั้นเบียดเบียดวันนี้ผมยังชอบเพลิงพยัคฆ์นะต้นๆแข้งซ้ายอาจจะเป็นรองเขาหน่อย แต่ว่า ลูก ที่เป็นลูกอันตรายก็คือหมัดนี่แหละ หมัดต่อยหมัดแยบหมัดจิ้มตรงๆนะครับรวมไปถึงผมมองว่าเรื่องของการยืนระยะ แรงปลาย แล้วดูอาวุธจะหลากหลายกว่าคู่นี้ผมเลยไปที่เพลิงพยัคฆ์พยัคฆ์ภูหลวงครับคู่เอกช่วงแรกครับดีเซลเล็กสิงห์เดชา หรือว่าเพชรดอนตูมสิทธิ์ออส อุบลสันติสุรินทร์102 ปอนด์102 ปอนด์ครั้งสุดท้ายก็นี่แหละครับไม่ต้องฉีกคู่เลยเนาะคู่นี้เนาะคราวที่แล้วนี่โอ้โหเอสอาร์ตกันมานะครับจังหวะที่เบียดเข้าป้าย ขึ้นมายังเป็นรอง 3-1 อยู่เลย มาได้ยก5ก็เข้าป้ายไปสำหรับดีเซลเล็กสิงห์เดชามุมแดงที่เคยชนะมานะครับครั้งสุดท้ายก็นี่แหละพลิกชนะเพชรประกายสิทธิ์หลวงพี่น้ำฝน ชกกันไว้21 ตุลา 68ที่นานาชาติรังสิต ก็ประเภทในเหนียวนะครับดีเซลเล็กในเหนียวตื้อสู้ดี เดินบทเดินเบียด ปอดใหญ่ปลายแรงนะครับ ส่วน น้ำเงิน เพชรประกายสิทธิ์หลวงพี่น้ำฝนหรือว่าอันชุมวิทย์นะครับ102 ปอนด์ครับ ก็ประเภทฝีมือเชิงชกฉลาดนะครับรวดเร็ว IQ ดีอาวุธหลากหลาย นอกได้ในก็มีป้ายมีขวางเพชรประกายสิทธิ์หลวงพี่น้ำฝน จุกจิกนะครับมีซ้ายหน้าดักรวดเร็วออกซ้ายออกขวา เฉลียวฉลาดอย่างที่เรียนไปมีพลิกแพ้ตะเกียบเหล็กครั้งสุดท้ายก็พลิกแพ้ดีเซลเล็กสิงห์เดชา เอาไว้ที่นานาชาติรังสิตเท่ากับว่าคู่นี้ครั้งหลังเจอกันมาก็ไม่ต้องฉีกคู่คาใจแก้มือล้างตากันเลยนะครับหยิบชิ้นปลามันมาตรงนี้ ต้นๆผมจะมองเพชรประกายสิทธิ์หลวงพี่น้ำฝนไปก่อน มีแข้งหน้า อาวุธเยอะกว่าตบออกข้างนะครับดูรวดเร็วกว่าถ้าจะแพ้ก็แพ้ถอยเยอะถ้าจะแพ้ก็แพ้ลูกประหยัดอาวุธ ยังไงปลายๆค่อยแต่งตัวนะครับเหมือนเขาที่แล้วเลย ยังไงก็ดูว่าคู่นี้เนี่ย แข้งกับเข่าแข้งอยู่ที่มุมเงินอย่างเพชรประกายเข่าอยู่ที่ดีเซลเล็กต้นๆผมดูว่าแข้งของเพชรประกายออกนำไปก่อนปลายๆค่อยแต่งตัวเอาครับคู่ที่10ครับวันนี้ขออนุญาตสวนพี่น้อยวันนี้ขออนุญาตสวนพี่น้อย TN Diamond Home หน่อยนะครับอ้าวมุมแดงนี่เพชร25 TN Diamond Home ครับลูกศิษย์ของพี่น้อยนะครับก็เป็นหรือว่าสอพลานทะเลมวยไทยยิมเก่านะครับ102 ปอนด์คนขอนแก่นซ้อมบุมเด็กเซียนจังหวะฝีมือ นะครับเชิงชกฉลาดรวดเร็วไหวพริบดีอยู่แล้วเพชร25นอกได้ในมีครับวันนี้รูปร่างเขาจะสูงกว่าลอยกว่าเห็นชัดเลยนะครับรูปจากหน้าตาช่างที่ประกบกันมาครับช่วงหลังๆของเพชร25 TN Diamond Home นะครับมีแพ้แบงค์แสนกอวุฒิชัยชนะนอกยก3กลางปีน้อยสิทธิ์ออสพิบูล28 ตุลา 68 ครั้งสุดท้ายชกไว้ที่จังหวัดนครสวรรค์ ส่วนน้ำเงินโอ้โหหมัดดีในเหนียวเลยครั้งหลังไป ข้ามศึกไปช่อง7สีต่อยน็อกเลยนะครับ ครั้งหลังน็อกทีมผ้าเบรกคอมเพล็กเอาไว้ที่ช่อง7สียกที่2วันนั้นข้ามห้วยไป มรกตดำสอเปรมบุตรสิงห์ดำโรงเรียนธรรมศาสตร์คลองหลวงครับ 103.2 ลด 1.2 นะครับ คนละนองซ้อมโรงเรียนธรรมศาสตร์คลองหลวง ล็อกลัดมัดตีเหนียวเลยมรกตดำนะครับเหนียวแน่นหนึบนอกก็มีลูกแรงๆหมัดอันตราย โอ้โหช่วงหลังแพ้ใครไม่เป็นเลยนะครับชนะมงคลเพชร บอลชนะมารชนะน็อกยก3เพชรตะโกเกียรติยอดยิ่งชนะน็อกยก4ก้องทับดาบทิศบางรักชนะคะแนนท้าชนเล็กพานทองยิมครั้งสุดท้ายก็อย่างที่เรียนไปว่าข้ามห้วยไปช่อง7สีนะครับน็อกยก2ทีมผ้าเบรกคอมแพคต่อยหมัด คู่นี้ผมชอบ อย่างที่เรียนไปขออนุญาตสวนพี่น้อยสักวันหนึ่งนะครับชอบไปที่มรกตดำสอเปรมบุตร ผมดูว่าต้นหมัดน่ากลัวหมัดอันตราย แล้วก็ในนี่เหนียวหนึบนะครับเล็กกว่าก็จริงแต่ดูว่าเหนียวกว่าแข็งแรงกว่าคู่นี้ไปที่มรกตดำสอเปรมบุตรครับ